โอเค อะไรวะเนี่ยโอเคครับน้องๆเห็นไหมเอ่ย คือโจทย์บอกว่ากำหนดให้ a คูณ b เท่ากับ a โดยที่ a ไม่เท่ากับ0เขาบอกมาด้วยนะแล้ว8คูณ c เท่ากับ b d ลบ5เท่ากับ e ตัวนี้ e นะ กลัวน้องไม่เห็น อันนี้ก็คือบอกว่า e บวกด้วย b เนี่ยเท่ากับ b โอเค คราวนี้ คือเขากำหนดให้ a คูณ b เท่ากับ a เนี่ย แปลว่าแล้วก็บอกว่า a ไม่เท่ากับ0ด้วยนั่นหมายถึงว่าอะไรครับน้องๆ ตัวอะไร แสดงว่า b เท่ากับ1ถูกไหม
ครับ
แสดงว่า b เนี่ยเท่ากับ1น้องครับ พี่ถามหน่อย ทำไมต้องบอกว่า a ไม่เท่ากับ0ด้วยล่ะ ถ้า a เท่ากับ0จะเป็นยังไง
ก็จะได้ศูนย์
ถ้า a เท่ากับ0เนี่ยมันก็เท่ากับ a ถูกป่ะถ้า a เท่ากับ0นี่ก็ น้องริวว่ายังไงนะครับเมื่อกี้น้องริวบอกว่ายังไงเอ่ย
ฮะ
น้องริวว่ายังไงนะครับถ้าเกิด a เป็น0ปุ๊บ b จะเป็นอะไรบ้างนะครับ
เอาครับ
น้องริวว่ายังไงบ้างถ้าเกิดว่า a เป็น0แล้ว b จะเป็นยังไง
B ก็จะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เป็นได้หมดเลยถูกไหมใช่ไหม
ครับ
คือถ้า a เป็น0เนี่ย b เป็นได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาป้องกันเหตุนั้นจะเกิดขึ้นเขาป้องกันการที่มันจะเป็นอย่างนั้นไงเขาเลยบอกว่าเฮ้ยเพราะฉะนั้น a เนี่ยไม่เท่ากับ0แล้วกันนะ ใช่ไหมมันจึงได้ว่า b เนี่ยเท่ากับ1ถูกไหมครับเพราะว่า1ไปคูณตัวอะไรมันก็ได้ตัวนั้นๆถูกไหมครับนี่เป็นสมบัติของ1ถูกปะสมมติเรามี m ใดๆก็ตามนะครับไปคูณด้วย1เนี่ยมันได้ m ถูกไหมครับ โอเคปะเพราะฉะนั้นเราได้ว่า b เป็น1โอเคนะคราวนี้8คูณด้วย c เท่ากับ b โอเค b เนี่ยคือ1ถูกไหมครับ b เนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย c คือเท่าไหร่ครับ
0.1
เหรออ่ะได้เพราะฉะนั้นพี่เขียนอ่ะ c เท่ากับ0.125ใช่ปะพี่เขียนเป็นเศษส่วนไปก่อนดีไหมเพราะว่าตัวนี้มันคูณยากถูกไหม ถูกไหม
อ๋อ
เนาะดีไหมงั้นพี่เขียนตรงนี้ไปก่อนเนาะครับเป็น1/8โอเค คราวนี้ d ลบ5เท่ากับ e เรารู้ d ไหมไม่รู้รู้ e ไหมไม่รู้เพราะฉะนั้นทำอะไรไม่ได้เลยก็ไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจถูกปะมาดูข้อต่อไป e บวก b เท่ากับ b แปลว่าอะไรครับ
0เท่ากับ0
อ๋อถูกต้องแปลว่า e เท่ากับ0เนาะไม่มีข้อแก้ตัวอะไรใดๆทั้งสิ้นถูกไหมครับ e เท่ากับ0แน่นอนเลยถูกไหมครับอันนี้ พอได้ว่า e เท่ากับ0แล้วเราก็จึงขึ้นมาข้อนี้ถูกไหมบอกว่า e เท่ากับ0จึงได้ว่า d เท่ากับเท่าไหร่
ห้า
d เท่ากับ5เพราะฉะนั้น d หารด้วย c คือเท่าไหร่ครับ
5
ห้า
5หารด้วย1/8ซึ่งก็คือ40คราวนี้พี่จะชี้ให้เห็นว่าถ้าน้องเขียนว่า5หารด้วย 0.125 เนี่ยน้องว่าคูณกันมันไหม มันเหมือนกันเนาะ พี่ว่ามันใช้ได้อะเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเนี่ยครับพี่ก็เลยบอกว่าเวลาทำโจทย์ประเภทนี้ให้พยายาม ทิ้งไว้ในรูปของอัตราเศษส่วนนะมันจะง่ายขึ้นโอเคป่ะครับเพราะว่าในรูปของอัตราส่วนเนี่ยมันจะตัดกันได้โอเคป่ะครับ คือพี่จะเขียนไว้นะว่า ข้อดีนะครับ ข้อดีของการ ทิ้งให้อยู่ ในรูปเศษส่วน โอเคนะครับข้อหนึ่งก็คือ เขียนง่ายนะครับน้อง เขียนง่ายเร็วนะครับข้อ2นะครับก็คือ สามารถ ทำ เป็น เศษส่วน อย่างต่ำได้ ซึ่งมีข้อดียังไงครับเศษส่วนอย่างต่ำมีข้อดีคือ กลับไปข้อ1ครับทำเขียนได้ง่ายแล้วก็เร็วโอเคป่ะครับ ข้อ 3โดยสรุปก็คือทำให้เราทำอะไรได้ง่ายแบบทำให้
ครับ
ลดอัตราการผิดนะครับ ลดอัตราการผิด นะครับ โอเคปะ นั่นนะครับนี่คือข้อดีของการที่ทิ้งไว้ในให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างเงี้ยโอเคปะ โอเคนะน้องๆมีคำถามอะไรไหมครับข้อนี้
ไม่
ไม่มีนะครับโอเค ไม่เป็นไรมีก็ถามได้นะ